จะไปเก้าครับ YouTube Channel มวยเด็ดจะไปเก้าและเพชรยินดีมวยไทยครับยกที่สามครับครึ่งทางของคู่รองครับฝ่ายแดงเพชรทวีชัยปอพิฆเนศครับกับจากัวจักรยานมวยไทยยิมครับเอาละครับร้อยปอนด์เท่ากันเป๊ะครับไม่มีต่อไม่มีรองครับในเรื่องของพิกัดน้ำหนักเอาครับยกนี้ครับในอย่างเดียวละมั้งบังลีดูทรงครับ
อัดฉีดมาหลายกำปั้นแล้วเพชรทวีชัย ยกนี้ต้องเบียดเร็วมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วพยายามจับปล้ำใน โอ้โหแต่ว่าจากัวเลือกออกนะครับ แข้งขวานี่เนียนตาเหลือเกินแล้วก็แม่นยำด้วยเอาตอนนี้เริ่มจะเบียดจะชนแล้วนะครับเพชรทวีชัยต้องชวนทะเลาะตลอดนะครับ
พยายามเบียดเข้าไปครับเตะขวาต่อยขวาทำได้ดีครับช็อตนี้ ขยับครับบีบเกมเข้าไปแข้งขวาของทางด้านจากัวครับหลุดไป เพชรทวีชัยดีดแข้งซ้ายครับขวาจากัวได้เอาครับเพชรทวีชัยมีหมัดแม่มีอาวุธนำแล้วครับหลากหลายครับก่อนที่จะเข้าไปข้างในครับจับในแต่ว่าจังหวะจับในยังไม่มีครับทางด้านของเพชรทวีชัยครับ
ออกมาเร่งเกมตอนนี้มีแข้งขวาสวยๆวงในเอาจับได้โอ้จากัวนี่ก็คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนว้าวมาดูนะครับไม่ใช่งานง่ายๆแน่นะครับใครจะมองว่าจากัวนี่เด็ดนี่ถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้วงในมาแล้วล็อกได้ตีได้เอาโอ้โหเอาละครับยกนี้นี่ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับเพชรทวีชัย
โอ้โหสังเกตดูดีๆครับนี่เป็นมวยร้อยปอนด์นะครับดูการแก้เกมการแก้ไขสถานการณ์ทั้งคู่นี่ถือว่าทันกันแล้วครับ ไล่แขนกดแขนมีจังหวะชิงสอดในขึ้นคอครับเอามาดูครับเพชรทวีชัยแข้งขวาติดบังจากกัวขวาหลุดแม่หมัดขวาเพชรทวีชัยครับจิ้มไปต้าว นี่แหละครับเกมมันบีบครับมันเลยทำให้การออกอาวุธนี่วืดวาดวืดวาดทั้งคู่ครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าเพชรทวีชัยนี่จะเร่งเกมเต็มที่ นอกนี่ก็ออกแข้งได้สวยในนี่ก็เริ่มจะปล้ำในได้นะครับโอ้โหเสียงเชียร์บนล็อกนี่ก็หึมเลยครับมวยคู่นี้มาดูว่านี่นะครับโอ้ยครบเครื่องจริงๆหมัดขวานี่ก็ทิ่มนำไปก่อนทำลายจังหวะตีนหน้าก็มีขยับมากไม่ได้นะครับจากัวต้องขยันออกให้มากกว่านี้เพราะว่าเพชรทวีชัยนี่เวลาฉายนี่ฉายเป็นชุดเลยนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนแล้ววงในนี่โอ้ตีได้เจ็บๆครับ
โอ้โหทีมงานสอโชคมีชัยนี่กระโดดเฮตัวลอยชอบอกชอบใจครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่เพชรทวีชัยครับเดินเปิดเกมแล้วก็ทำได้ดีครับเป็นที่น่าพอใจของทีมงานแล้วครับขณะที่จากัวเองก็ยังอยู่ในเกมอยู่ในแผนของตัวเองครับแต่ดูเหมือนว่าจะตั้งรับมากไปหรือเปล่าครับต้องดูแล้วครับเพราะว่าเขาเองก็มั่นใจครับว่าชกทรงแบบนี้ครับยังถือว่ายังอยู่ในเกมแล้วครับ
ไม่สนนะครับต้องเร่งเกมแล้วนะครับจากัวตอนนี้ทีต่อทีนี่โอ้โหดูว่า เพชรทวีชัยนี่จะออกได้หนักแรงกว่าเตะขวาต่อยขวาแล้วก็มีเข่าเอาล็อกได้โอ้ยเอาแล้วครับมาถึงตอนนี้นี่จากัวนี่จะเจองานหนักหรือเปล่านะครับสถานการณ์นี่พลิกผันตลอดครับมวยคู่นี้
โอ้โหนี่แหละครับของดีครับของดีครับประเภทร้อยปอนด์ครับเพชรยินดีจัดให้ครับดูครับโอ้โหเอาแล้วครับ แม่มาได้ช็อตนี้ช่วง
เพชรทวีชัยนี่ยกที่สามนี่ทำผลงานได้ดีเหลือเกินยกสี่นี่จะร้อนแรงต่อเนื่องหรือเปล่าในช่วงพักยกนี่โอ้โหทีมงานของ จากัวก็บอกว่าต้องขยันให้มากกว่านี้นะครับเอาได้จังหวะเหลี่ยมหักล้มลงไปแล้วครับ
เอาเสียบต่อไปครับเพชรทวีชัยครับจากัวพยายามเร่งเครื่องขึ้นมาครับพอสถานการณ์นี้ตอนนี้มันบีบแล้วครับมันบีบแล้วครับตียังตีไม่ถนัดนะครับ โอ้คนละสไตล์กับเฟอร์รารี่ผู้พี่เลยครับพี่นี่ประเภทเข่ามาก่อนครับช่วงหลังพัฒนาเป็นฝีมือครับส่วนจากัวรายนี้ครับโยกเตะขวาครับแต่ตอนเนี้ยต้อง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 เร่งครับตีได้ไม่ได้เพชรทวีชัยไม่ให้ตีครับ
เกมจะพลิกผันอีกหรือเปล่านะครับยกนี้จากัวออกมาเดินบ้างแล้วครับไม่สนดู เอาแทงขวาแทงขวาเข้าไปเอาวงในก็วงในก็เริ่มทำได้ดีขึ้นนะครับจากัวโอ้โหพอตีได้นี่บนล็อกนี่ก็ฮือฮาทันทีครับ
พยายามหิ้วไปตีครับ แต่ว่าเพชรทวีชัยก็มีโต้มีเถียงตลอดเหมือนกันนะครับ เดินเข้าไปจะทำเขาครับโดนดักเสียบซ้ายมาก่อนนะครับ เด้งตีขวายังติดครับซ้ายก็ยังติดครับเพชรทวีชัยตีมาเรื่อยครับ คือวงในเนี่ยเพชรทวีชัยบอกว่าผมไม่ค่อยเป็นรองใครอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ต้องเปิดเกมเร่งชนแล้วครับโอ้โห ออกแข้งขวาแทงขวาแล้วก็วงในวงในจะปล้ำสู้นะครับเพชรทวีชัยนี่ก็ในอาชีพเหมือนกันนะครับไม่ยอมนะครับโอ้ยเอาละครับตอนนี้วงในนี่ไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับแลกกันอย่างสนุกบรรยากาศในเวทีนี่คึกคักมากครับมวยคู่นี้
ครับ ปกติเครื่องหมายการค้าของจากัวก็คือแหมแข้งขวาครับ พอเข้าวงในบอกเพชรทวีชัยก็บอกแหม ผมก็ดูไม่แพ้ โดนเททิ้งลงไปครับลูกนี้ครับ เพชรทวีชัยอยู่ข้างล่าง
เอา เอาเลยครับจังหวะออกแข้งแล้วก็ปล้ำในบิดเพชรทวีชัยล้มลงไปเหมือนกันเอาดูว่าจากัวจะเริ่มแรงขึ้นมานะครับในช่วงนี้ขยับขยับเพชรทวีชัยก็ขยับเข้าหา ต้องขยันออกอาวุธนะครับพอช้าเอาอีกครับโดนอีกแล้วครับวงในพอลงล่างแล้วก็เด้งตีทำได้สวยโอ้ยเกมนี้จะพลิกผันอีกหรือเปล่าโอ้ย
เอาเอา
ดอกสุดท้าย
ยังไงกันเล่า
เอาคืนเลยครับเพชรทวีชัยครับโดนเทกับเทคืน
จากว่าเดินบ้างเดินบ้างแข้งขวาไปเพชรทวีชัยครับตั้งรับสลับกันแล้วครับผลัดกันคนละยก
ช่วงปลายปลายยกที่สี่ครับคู่นี้เชื่อเหลือเกินว่าชิงดำแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ขอชมพูอีกลูกได้ไหม
ครับ
สถานการณ์เบียดกันเหลือเกินเอาดูนะครับตอนนี้เริ่มจะแรงขึ้นมาจากกัวตีโอ้ยเอาแล้วครับอย่างนี้นี่ถึงชิงดำแน่นอนเพชรทวีชัยยกที่สามทำได้ดียกนี้นี่เป็นจากัวนะครับดูนะครับว่าเกมการชกเบียดอีกแล้วดูนะครับวงนอกจังหวะออกแข้งนี่สวยเอาเพชรทวีชัยก็พยายามจะเบียดโอ้โหเดี๋ยวมาดูกัน
ยกสุดท้ายครับแม่ ยังไงดีครับเตะขวาไปก่อนครับจากัว ไม่ได้พากเชียร์น้ำเงินนะครับพากไปตามเกมแหละครับ อ่าวงในครับตีมาตีคืนครับ วงในของใครชัดกว่ากันครับ
วงในนี่กลับมาคู่ขี้สูสีนะครับแล้วก็เปิดเกมเลยเรียกว่ามีอาชีพจากหนึ่งจันทการเหมือนกันจากัวเพชรทวีชัยก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้นะครับเดินทำก็ดีนะครับเพชรทวีชัยจะออกมาตั้งรับนะครับ
มีหัวใจเหลือเกินครับเดินเข้าไปเจอแข้งโต้คืนด้วยแข้งครับอ้าวเข่านี้ของเพชรทวีชัยครับ จะเทจะเทเทไม่ล้มเอาเนี่ยครับตีเข่ามาก็ตีเข่าคืนครับ
โอ้โหเกมนี้เบียดเหลือเกินนะครับเพชรทวีชัยก็ อาศัยแข้งขวาวงในก็แทงได้สวยๆจากัวก็เดินขยับออกแข้งสวยนะครับเกมการชกนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับ
โยกแล้วโยกแล้วเตะไม่เตะครับถีบไว้ก่อนครับเพชรทวีชัยครับจากัวขยับเข้าหา ยังไงครับโดนเข่ามาตีคืนครับ แหมจังหวะนี้ยังดูไม่มีน้ำหนักทั้งคู่ครับจับแยกมาก่อนครับ
ดูว่าเพชรทวีชัยจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ออกมาคุมเกมขยับหลอกจากัวต้องขยับเข้าหาโอ้โห ในมุมน้ำเงินนี่ก็สั่งให้เดินนะครับแต่ว่าเดินช้าไปหรือเปล่า อ้าวแข้งขวาโอ้ยออกสวยๆเหมือนกันเพชรทวีชัยยังมั่นอกมั่นใจนะครับขยับหลอกล่อนะครับ
แหมไม่
ทีมงานทีมงานก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วนะครับเพชรทวีชัย
นี่
แม่
คือตอนนี้กลัวหลุดทั้งคู่ครับ ก็ต้องดูดีๆแล้วค่อยออกครับ
แต่ว่าที่แน่ๆเสี่ยโบ๊ทได้นั่งยิ้มครับเพราะว่าไม่หลุดครับคู่นี้ครับโอ้โหชกกันแบบนี้ครับคู่ขี้สูสีเบียดถึงใจเหลือเกินครับดูครับ ดูท่าทางคุณเอกบรรยายนี่อยากให้ภาพออกอากาศเหลือเกินครับแม่ไม่รู้ว่าร่วมขบวนไหนไปด้วยครับ มันเหลือเกินครับมวยคู่นี้ครับโอ้โห
นี่ มวยรุ่นเล็กๆนะครับแต่ว่าคุณภาพล้วนๆเลยนะครับคุณภาพนี่ระดับเพชรเลยครับมวยคู่นี้
ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับตอนนี้อยู่ห่างกันแล้วครับ อยู่กันคนละที่อยู่กันคนละมุมครับ
โอ้โห
มั่นใจทั้งคู่ลองทบทวนดูนะครับยกหนึ่งถึงตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยของใครมากกว่ากันครับ
ต่างคนต่างมั่นใจไม่ใครก็ใครได้เดินคอตกลงจากเวทีแน่นอนแหละครับแบบนี้ครับเพราะว่าต้องมีหนึ่งคนตัดสินใจผิดแน่
ของดีเลยครับคู่นี้ครับ
จากัวก็ออกมาเต้นอยู่ครับมั่นใจเพชรทวีชัยก็มั่นใจเหมือนกัน เอาละครับสถานการณ์นี่ถือว่าบีบเหลือเกินครับมวยคู่นี้
โอ้โหชื่น
บรรยากาศในเวทีนี่ก็โอ้โหบนล็อกนี่ก็กระแสคึกคักเหลือเกินครับ
แดงกดหนึ่งครับน้ำเงินกดสองครับคุณว่าใครครับ
แต่ถ้าดีเจกดสามครับ
แหม อ่ะฮะกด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 ไปเลยครับกดให้ล่วงไปเลย <laughs> อ่ะ ระฆังกำลังจะดังขึ้นครับโอ้โหเชื่อว่ากรรมการปวดหัวแน่ครับ อ้าวดูบรรยากาศครับ โอ้
โอ้โหแฟนมวยชาวต่างชาติดูภาพด้านหลังครับแฟนมวยชาวต่างชาตินี่ปรบมือชอบใจแล้วครับนี่ครับพี่ตู่สอโชคพิชัยครับใส่ทองเส้นเบอร์เรอเลยครับ
<laughs>
เอานะครับดูว่าการตัดสินอย่างเป็นทางการจะออกไปทางไหนนะครับมวยคู่นี้เชื่อว่า สู้กันสนุกแน่นะครับ เป็นโอ้โหเพชรทวีชัยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดูเดือดนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าภาคสองนี่อยู่ไม่ไกลแน่